โอเคเริ่มจากมุมบนนะ อืม อยากรู้ไหมว่ากล้วยดียังไง งั้นลองมาที่ Chimpy Chipper สิ มาสนุกกับมิลเชคเบอร์เกอร์และเฟรนช์ฟรายที่คุณจะต้องติดใจแน่นอน และคุณจะตื่นเต้นกับชิปของชิปเอ่อกินเอ่อ เชี่ยโทษโทษ คือไอ้ลิงหลอนนั่นมันแค่ช่างมันเถอะคือขออีกรอบนะ เริ่มจากมุมบนเหมือนเดิมนะ เอาละขออีกรอบที่มุมบนนะ อยากรู้ไหมว่ากล้วยดียังไง
หิวมากเลย ติดอยู่ที่นี่มานานเหลือเกิน หิวโหยเหลือเกิน ฉันเห็นแกกำลังดูนี่อยู่ หิว
และ Chippy Chip ก็ไม่ได้มีดีแค่ชีสเบอร์เกอร์ด้วย เราจะมีเมนูพิเศษประจำสัปดาห์ จะรออะไรอีกล่ะ เพราะ Chipper the Chimp กำลังรอคุณอยู่ ฟังนะ ฉันรู้ว่าพวกนายใช้เวลาทำลิงนั่นนาน แต่ไม่มีใครบอกเลยหรือไงว่ามันน่าขนลุกมากอะ หรือว่าเป็นแค่ฉัน เพราะจะบอกให้ตรงนี้เลยนะว่า ฉันจะไม่พาลูกสาวฉันมาร้านนี้แน่